เข้ารางสองนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดรถเร็ว กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนั่นเอง ก็ล้อลีกับขบวนหนึ่งศูนย์นะครับเที่ยวสุดท้าย เที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายที่ผ่านชุมแสงนะครับ ขบวนสุดท้ายของสายเหนือว่าง่ายๆภาษาบ้านๆโอเคเสียงอัลสตอมนะครับ หมายเลขอะไรครับวันนี้ เดี๋ยวพอไปถึงเด่นชัยปั๊บก็จะเออเขาเรียกว่า เอารถชุดนอนออก นะครับ ตู้รถนอนโทษไม่ใช่ชุดรถนอนเออโทษตู้นอนนั่นแหละนะครับเรียกเหมือนกันเออนั่นแหละ นะฮะ แหม ยังไม่ตึงนะเนี่ย โอเคค่อยๆเข้ามานะครับ จะดูซิว่าจากเจ็ดสิบกว่าเนี่ยจะเพิ่มเป็นแปดสิบกว่าหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวมาดูกัน เอาสตอมฮะ สี่หนึ่งสามห้านะครับ
ผู้โดยสารที่ขึ้นสถานีชุมแสงที่ขึ้นสถานีเด่นชัย ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของสัมภาระนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่จอดในชานชาลาสองเป็นขบวนรถเร็วเพื่อขึ้นขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีเด่นชัย
อ๋อ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่พร้อมแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่นี้รอเป็นขบวนรถด่วนพิเศษเที่ยวล่องค่ะ
อ๋อลงมาสิบคนนะครับ อ่า โอเคก็ถือว่ายังมีคนลงอยู่บ้างนะครับอ๋อสิบเอ็ดคนนะฮะ อ่าโอเค โอเคพอใจอยู่นะครับนะพอใจอยู่อ่า โอเคลงมาประมาณสิบเอ็ดคนนะครับ ก็ตอนนี้ขบวนหนึ่งศูนย์เนี่ยด่วนพิเศษอุตราวิถียังมาไม่ถึง นะครับ ตอนนี้น่าจะผ่านวังกากมาแล้วมั้ง นะครับโอเค ก็ อ่า ลงมาสิบเอ็ดคนนะครับถ้าฝั่งนู้นด้วยเดี๋ยวน่าจะเป็นสิบสอง นะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง โอเคสิบเอ็ดคนนะครับ อ่า โอเค เดินดูต่อสิครับจะรออะไร นั่งเลยครับ เวลาเดินทางมาถึงสถานีทั้งทีเหนื่อยเนาะนะครับนั่งพักได้เป็นเรื่องธรรมดา นะครับนั่งพักได้ โอเคข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว <laughs> ข้ามได้นะครับข้ามได้ อ่า โอเคตอนนี้ ยังไม่เห็นแสงไฟของขบวนหนึ่งศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งเครื่องมานะครับ อ่า นี่ก็เป็นขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ อัลสตอม สี่หนึ่งสามห้านั่นเอง เนี่ย ตั้งแต่ตู้เขียวตรงเนี้ยนะครับจนถึงตู้นู้นนะครับก่อนถึงรถนอนน่ะนั่นแหละหกตู้นี้เนี่ยจะมาทำเป็นหนึ่งหนึ่งสองนะครับแล้วก็ตัดตู้นอนออกไปแล้วก็ ตัดตู้นี้ด้วยนะครับเนี่ยไอ้ตู้สีชมพูตรงเนี้ยนะครับออกไปสาม จากสิบก็เหลือเจ็ดนะครับ เก้านะครับเก้าออกไปสามเหลือหกนะครับ อ่าบางวันก็สิบบางวันก็เก้านะครับนะ โอเคหนึ่งศูนย์มาแล้วนะครับ โอเคพ่วงมาเก้าคันนะครับตัดออกไปสามเหลือหก อ่า ชุดเดียวกันเลยนะครับ ชุดเดียวกันเลยนะฮะไม่ต้องสงสัยอะไรให้มากมาย สามกึ่งสองแบบไม้เบาะสีเทา นะครับ โอเคตอนนี้ขบวนหนึ่งศูนย์กำลังมานะครับ รถด่วนพิเศษเอ่อเที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายที่ผ่านชุมแสงนะครับ อ่า โอเคต่อนะครับขอนอกเรื่องรถไฟนิดนึงนะครับจอสองจอเนี่ยนะครับที่เขามาติดตั้งนานแล้วแหละนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้งานวันไหนเหมือนกัน นะครับเขาบอกว่า เขาบอกว่าสองเดือนนะครับตอนนั้นน่ะที่ผมถ่ายท่านผู้ชมดูเขาบอกว่าสองเดือนถึงใช้งานได้ นี่ก็จะสองเดือนแล้วมั้งนะครับ โอเคตอนนี้ขบวนหนึ่งศูนย์กำลังมานะครับ โอเคต่อนะฮะ
อีกสักครู่ในชานชาลาหนึ่งจะมีรถด่วนพิเศษเที่ยวล่องวิ่งผ่านค่ะ
โอเค
อีกสักครู่ในชานชาลาหนึ่งจะมีรถด่วนพิเศษเที่ยวล่องวิ่งผ่านค่ะ
มาแล้วนะครับโดดพิเศษอุตราวิถีขบวนหนึ่งศูนย์นะครับ
โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ
เที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายนะครับที่ผ่านชุมแสง โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Q S Y แน่นอนนะครับ อุ้ยหมายเลขอะไรฮะ <laughs> รองเท้าหลุด โอเคเครื่องกั้นลงแล้ว นะครับ อืมชอบนะแสงอย่างเงี้ยผมชอบนะครับสีขาวๆเนี่ย แต่ถ้าเรามองด้วยสายตาเนี่ยมันจะดูแบบ อาจจะทำให้สายตาเสียนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าอยากดูจริงๆอ่ะใส่แว่นนะครับผมมองได้โอ้ยไฟกระพริบมาอีกแล้ว เหมือนขบวนหนึ่งสี่เลย หมายเลขอะไรฮะวันนี้ ห้าสองอะไรฮะ เอาไปซื้อหวยได้นะฮะแบ่งไปสองตัวนะครับเพราะว่าเลขมันมีสี่ตัว นะฮะ หมายเลขอะไรฮะ อ่าเปิดปิดไฟใส่ด้วย ห้าสองสองห้านะครับ เกือบหันไม่ทัน เที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายนะครับ ไปแล้วปิ้ว ก็หัวจาก QSY ห้าสองสองห้านะครับอ่าเวลาถ่ายคลิปกับ เอ่อที่ที่ยืนถ่ายอยู่ตรงเนี้ย
ทางสถานีต่อไปรถในชานชาลาสองเป็นขบวนเรือขึ้นขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
นะครับ feel มันต่างกัน นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย
ยืนถ่ายอย่างนี้เนี่ย ต้องคอยมองว่า QSY มันเลขอะไรนะครับ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
มันเป็นรถกลางคืนด้วยนะฮะโอเค การมาเจอกันนะครับ
บางนาคปากน้ำ
ระหว่าง
พิจิตรเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
เที่ยวแรกที่จอดชุมแสงกับเที่ยวสุดท้ายที่ผ่านชุมแสง นะครับ ไม่รู้ว่าด่วนห้าหนึ่งจะได้ถ่ายหรือเปล่านะครับถ้าถ่ายคือถ่ายถ้าไม่ได้ถ่ายก็หมายความว่านอนแล้ว นะครับ อ๋อเลขสวยจังเลยบชสเอ้ยบสสสามสาม เลขสวยอะ โอเคออกไปแล้วนะครับหนึ่งศูนย์เจ็ด โอ้โหตู้มันดูโล่งมากเลย <laughs> ปิดท้ายรถนอนนะครับอ่า โอเค ถ้าถ่ายโดดห้าหนึ่งก็ถ่ายถ้าไม่ได้ถ่ายก็นอนแล้วไป